ちちちちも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 し気持ちうれしいってマジちちちちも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 しってマジ楽しい気持ち。
เย้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend เจ็ดเก้าหกห้ากันด้วยนะครับในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Tallest Meme กันนั่นเองวู้ฮู้ถ้าจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับไปลุยกันเลย ซึ่งวันนี้นะครับเรามาทำการตามหามีมทั้งหมดนั่นเองนะครับผมอ่า นี่เจอแล้ว Smurf Cat เย้แมว Smurf Cat ไปกันต่อเร็วในคลิปนี้ผมอยู่กับไอซ์นั่นเองนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านี่เจออีกแล้วเฮ้ยนี่ไงแมวที่มีหน้าคนเฮ้ยนี่มันซัสนี่เย้ฉันเป็น impostor นี่เรียบร้อยเฮ้ยมีเสียงด้วยไอซ์ Among Us Among Us Among Us เฮ้ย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 อย่าลงน้ำเด็ดขาดนะไม่งั้นเจ้าตายแน่นอนเฮ้ยนี่มันมีมนี่นี่มันเจ้า Toilet Dance ใครไม่รู้จักแต่ผมขึ้นให้ดูนะฮะโอเค มีเสียงเพลงด้วยนะฮะโอเคอุ้ยนี่เจออีกอันแล้วคนแคระคนแคระเจออีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยมีมสุดยอดเลย ตะลุงนี่มันใครเนี่ยไอ้นี่ถ้าเกิดว่าเราไปที่มีมนี้อีกใหม่มันจะขึ้นมาเหมือนเดิมมันจะขึ้นมาเหมือนกันไหมวะไป ไปเรา Among Us อ่านี่เจออีกคนแล้วอุ๊ยเจอสองคนเลยอ๋อไอ้นายรู้จักมีมพวกนี้ไหมเนี่ยถามหน่อยดิเฮ้ยเจออีกอันแล้วอิโมจิบ้าอุ๊ยตายเปิดวิ่งหน่อยเปิดวิ่งหน่อยเพื่อความไวเพื่อความไว มาเร็วมาเร็วนี่กลับมาเป็นร่างเดิมแล้ววิ่งวิ่งแบบดาบพิฆาตอสูรเออ เฮ้ย Skibidi ไอ้สไลเดอร์ไป ไม่สไลด์เลยไปเร็ววิ่ง นี่คือวิ่งแล้วเหรอเนี่ยโอเค วู้ฮู้ เลยไปหน้า แอล โอ แอล เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ทันใกล้ตายแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยโอเคโดดมาได้แล้วเก็บการอ้าวอันนี้อะไรอ่ะฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณหน่อย guys เลเวลที่หนึ่ง ได้นำบ้านต้นไม้ของฉันไปโปรดจับพวกเขาขอให้โชคดีโอเคไม่รู้เหมือนกันนะ quest แปลงงงๆนะฮะตอนนี้ใครตกใจหมดเลยนะครับตอนนี้ขึ้นไปกันฮะท่านผู้ชมโอเคปึ๊บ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 เฮ้ยเจอคนแล้วนี่มันเฮ้บอยนั่นเองนะฮะเฮ้ยได้ไงเนี่ยไอโอ้ ร่วงมาแล้วโอเค ไปกันต่อเลยเพื่อนตอนนี้เราเก็บได้ทั้งหมดสิบสี่ตัวแล้วนะเฮ้ยนี่มันไอคาปิบาร่านี่เอ็งอยู่ไหนไอมาเร็วเราอยู่ในดงคาปิบาร่าเราว่านายตามเราทันไหมเนี่ยถามเองเก็บได้กี่ตัวแล้วไอเราเก็บได้สิบสี่ไม่ตามเรามาไอเลยเองตามเราไม่ทันโอเคเดี๋ยวไปดูในคลิปเอานะ โอเคชึบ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 อ่า อุ้ยใครพิมพ์มาเอ่ยนะฮะ อ่าชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบโดดโดดโดด เย้คาปิบาล่วง โอ้คาปิบาร่านะฮะเราอันนี้ครับคาปิบาร่าอันนี้เราคาปิบาล่วงนั่นเองนะเราเดี๋ยวกระโดดไปใหม่กันเดี๋ยวเขาจะปิดวิ่งสักครู่หนึ่ง ถ้าทางน่าจะวิ่งไม่ถนัดโอเค เราใช้วิธีทักษะการ กิริงปลากัวเข้ามาช่วยนั่นเองนะฮะตอนนี้โอเคไปกันเลยไปกันเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราล่วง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 ชึบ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 นี่พยายามให้จังหวะตัวเองนะครับตอนนี้อะจึบอะจึบอะจึบ อะจึบอะจึบนี่โอเค กูซาวคาปิบาร่าคาปิบาเล่นะฮะตรงนี้ โอเค ไปไปกันต่อเลยคาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า นะฮะ ไม่รู้เพลงไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพลงชื่ออะไรคาปิบาร่าเอาคาปิบาร่าเฮ้ยเจอหนูเต้นรำเริ่มต้นเหรอฮะโอเค แล้วเรากลับไปที่เกาะนู้นกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเค ผมเหมือนเจอมีมอีกแล้วตอนนี้โอเคมาเก็บมีมกัน เราเจอชายจีนกำลังอธิบายอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ เป็นมีมที่ เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยอันนี้ตัวละครอนิเมะ อามิจังอามิจัง นะฮะโอเค โอเคได้อีกอันแล้วเจอเจอรัวๆเลยนะฮะเนี่ยตรงนี้ตึกนี้เข้าได้หรือเปล่าเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ไปกันไปกันวิ่งเราต้องวิ่งกันนะฮะอันนี้จังเฮ้ยเจออันแล้วไอเราเจอด็อก ที่มันเป็นมีมอ่ะไอเองรู้จักมีมอะไรบ้างนี่ถามหน่อยอะไรอ่ะเมกาฟินแล้วแล้วเจอแล้วอยู่กับอะไรบ้าไออยู่กำลัง ดมตดเจ้านูแบบฟินๆอยู่ <laughs> เราเราจะบอกไหนว่าอะไรวะเจ้านูบเนี่ยกำลัง ชนตดแก๊สพิษให้เจ้าผู้หญิงคนนี้ดมอยู่ โปรดโปรดฉันตดหน่อยนะดมนี่มันเหม็นมากเลยนั่นเนี่ย นี่ฉันหอมนะกันนะโหนะสุดยอดไปเลย เราคบคุณบาด็อกนะฮะเป็นเหมือนแฮเป็นเหมือน talking ham talking tom อะไรอย่างงี้เนาะมอซูนะฮะตอนนี้มอซูมอซูนะฮะ ใครรู้จักมีมตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้บอกผมได้เลยนะฮะหรือถ้าผมพลาดไปตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยโอเค เอ้ยเจ๊กอ่ะแล้วอิโมจิหัวเราะโอเคไปกันต่อเลยคือบนนี้กันอ้าวเฮ้ยล่วงเดี๋ยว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 มันขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็มาตรงนี้เลยนี่เจอกันแล้วนี่มีมปะเนี่ย อ๋อนี่เพื่อนเรา ไม่ใช่นะฮะตอนนี้ ไป ขึ้น ปืนใหญ่ตุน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  มาเร็วบองละจอน อ๋อไอมาตัวได้แล้วเปอร์ปิ้งแอปเปิลโอเค เราต้องรีบเข้าไปแล้วนะตอนนี้คุณผู้ชมเรือผมจะลดแล้วผมใกล้ตายแล้ว ไม่ท่าทันแล้วแอะเฮ้ยเจอมีมเด็กเดี๋ยวมาเก็บกันทุกคนโอเคไปกันไปกันไปไปไปไอไปโอเค ไปปุ๊บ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 ชึบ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 อ่า โอ๊ยโอ๊ยระวังร่วงนะครับตอนนี้ เก็บอีกอันนึง เรียบร้อยเจอคาสบูล่านะฮะตอนนี้โอเค ไปกันต่อเลย อ่าโอ้เหมือนตอนนี้นะครับผมเจอทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวแล้วนั่นเองนะครับโอเค คือไปข้างบนกันเลยเติบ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 โอเคหุย ฮอนเจออะไรบ้างเอ้ยไอ้คุณโดนลัสนั่นเองนะครับผมอ่าต่อมานี่คนนี้เลยเออจึ๊บโอ้ยล่วง โอเคไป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  ข้างหน้านี้ E E Block ซี โอ เฮ้ยนี่มันท่านประธานนี่ เรียบร้อย โอเคเอ้ยพุ่งมาข้างบนอ่าเรามาสำรวจพื้นที่ข้างบนก็จะมีด็อกนะฮะแล้วก็ บ้านปราสาทนะฮะเหมือนขึ้นไปเฮ้ย ไออันนี้น่าสนใจว่ะเป็นเหมือนทางขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเรามาขึ้นไปดีกว่าเดี๋ยวหาทางไปก่อน โอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะไปขึ้นไปกันครับผม เราจะทำการขึ้นไปเรื่อยๆกันเลยไปกันนะไปกันนะไปวิว ไปเรื่อยๆเลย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 นะฮะตอนนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บวิ่งไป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  วิ่ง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 โอ้วิ่งขึ้นโอ้ยยังเหลือยังเหลืออีกอุ้ยอุ้ย ตกนะฮะ ยังเหลืออีกทางหนทางกันยาวไกล และล่วงเรียบร้อย ไม่น่าเลยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวกลับไปใหม่นะฮะขอเวลาสักครู่หนึ่งมาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่บันไดนู้นกันเลยดีกว่าบันไดแห่งความวนนะครับตอนนี้ไอ้ไปเร็วไปบันไดวนกันเพื่อน เราจะต้องไปที่บันไดวนแล้วนะตอนนี้ขึ้นชื่อไปนี่บันไดนี่บันไดนี้ พยายามอย่าตกนะบันไดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอย่างกับเรื่องใจแอนผู้ฆ่ายักษ์เลยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้เราต้องไปตามเก็บแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ปะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วอุ้ยนี่มันชู นั่นเองนะฮะโอเคนะทุกคนชมถ้าเป็นก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh.